อ๋อแต่คือในบทมันก็มีอยู่แล้วว่าต้องขี่หลัง
ใช่แล้ววันนั้นออมดันปวดท้องก็คือพอพักเที่ยงปุ๊บออมไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องพักกองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เรียกว่าเป็นจังหวะพอเหมาะพอดีกับฉากพอดีด้วย
นี่ หน้าฉันยิ้มเจือนเลยวันนั้นแต่โชคดีพี่หลิงอุ้มเราไปทุกที่
นี่นี่ไม่ใช่หน้านี่ไม่ใช่หน้าแห่งความสุขเหรอคะ
แห่งความสุขฟิน
เออ
แต่ว่าโชคดีจริงๆนะวันนั้นที่แบบพี่หลิงอุ้มเราเยอะมากเลยอะทำให้เราแบบไม่ต้องเดิน
เนี่ยพอยิ่งยิ่งฟังออมเล่าแล้วมันมีแบบมี memory เยอะแยะมากมายในเรื่องนี้เนาะ
ใช่เราเราถึงบอกไงแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เราแบบมานั่งเล่นหมากันนั่งเล่นยูมี่หมาชื่อยูมี่เป็นหมาปอม
อืม
อ่ะต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปฮะ
เป็นยังไง
เป็นเหลืองเหลือง
อืม
เป็นอันนี้ เป็นเหลืองเหลือง
อ๋อ
อืม
อันนี้คือรูปที่
ไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน
รูปที่เจนชื่อเจ
เรื่องที่อลินแอบถ่าย
อลินอลินแอบถ่าย
อ๋อ เนี่ยบอกแล้วคนไทยพูดไปเรื่อย จำแล้วเนี่ยจำแล้วจำแล้ว save แล้วเนี่ยบอกแล้ว
อันเนี้ยที่มีคนแอบถ่ายพวกเราเราแอบไปเที่ยวกันที่สวนสนุกเพปาร์ค
เออ เออ เออสวนสนุกเพปาร์คด้วยเออขายเก่ง
เห็นไหมล่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงแล้วพี่ตะวันเขาแบบยังไงเปิดใจ
เปิดใจนี่ใส่เสื้อคู่ด้วยเนี่ย
เปิดใจ
อ่า
ครั้งแรกเลย
อืม
ครั้งแรกที่ใส่เสื้อคู่
เขามีคนมาจูบปากเขาโดยไม่ให้ consent เลยนะวันเนี้ย
เออจุ๊บหอมหรือจุ๊บมาดี
ยุงกัดปาก ตอนที่ยุงกัดปากอ่ะแล้วมันเป็นซีนสำคัญที่แบบว่าต้องเล่าถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ๆอ่า อดีต
อดีตที่แบบทำไมถึงไปฮ่องกงเกิดอะไรขึ้นกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่นี่ก็ดูไอ้ยกัดละนี่เห็นไหม
กัดยัง
นี่ไงแดงอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะ
อ๋อ โถ นี่คือเหมือนมาแบบมาเล่าภูมิในแต่ละฉากเหมือนกันเนาะได้ได้ฟังเนาะ
ใช่แต่ว่าวันนั้นสนุกมากเลยหมายถึงว่าหลิงนะแต่น้องออมอาจจะไม่สนุก
อืม
เพราะน้องออมไม่ชอบเล่นเครื่องเล่น
อ่า
แล้ววันนั้นอะ <laughs> ตอนไปฉากที่ต้องขึ้นรถไฟฟ้าไอ้รถ
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะ
รถไฟฟ้าค่ะรถไฟฟ้า
รถ ขึ้นรถไฟเหาะแล้วในขาขึ้นก็คือแบบตอนแรกก็แบบขึ้นด้วยขึ้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องรับหน้าปรากฏพอขึ้นไป
เออ
พี่ลิงเขาไม่ได้ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไ
เออ
ร้องไห้
ห้
โหแต่ว่าในฉากมันเป็นความหวานนะเขามีแบบหอมฟอดแล้วก็มีประโยคอยากจะอวดให้ทั้งโลกรู้ว่าตะวันเป็นของไอร่า
ฮะ
นี
เอาพูดคำนั้นออกมาด้วย
่
ถ้าจะไม่ได้แล้วให้พูดค่ะ อยากจะอวดให้ทั้งโลกรู้ว่าตะวันเป็นของไอร่าพร้อมหอมดังฟอดไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ก่อนเราก็ก่อนพร้อมนะคะพี่พี่พร้อมนะคะทุกคนในไลฟ์พร้อมนะคะพร้อมนะคะอ่ะห้าสี่สามสอง
นี่ไง
action
อยากจะอวดให้คนทั้งโลก
เบอร์
ไม่หรอกครับอยากจะอวดให้คนทั้งโลกรู้ว่าที่ตะวันเป็นของไอล่า
เออชื่นใจกินกาแฟตอนนี้กินกาแฟเยอะมากกินกาแฟคะ อ่ะ รูปสุดท้ายแล้วอุ้ยอันนี้ปิดท้ายด้วยดราม่าหน่อย
รูปสุดท้าย คืออะไรอ่ะ
นี่จ้า
ฮะ อ๋อนี่โดนยิงแล้ว
อ๋อ
โดนยิงน่าจะประมาณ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 สิบหกป่ะ
สิบเอ็ดหนู
เมื่อกี้หก
เมื่อกี้แปด
เมื่อกี้ก่อน
เหลืองเหลืองเนี่ยแปดเหลืองเหลืองแปด่อืมอันนี้สิบเอ็ดละ
แต
อืม ปลอบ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 พี่ไอล่าโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
อ๋อ อันนี้ไงอันนี้โดนยิงแล้วนี่หนูพูดได้ด้วยหนูพูดบทสิ่งนี้ได้ด้วย
อ่ะไปพูดเลย
เขาเล่นมาเขาไปเล่นทดสอบมา
เขาบอกว่า น้องไอล่ารู้ไหม ทุกครั้งที่บอดี้การ์ดจับปืนนั้น
อืม
นั่นหมายความว่าจะมีคนรอด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มือปืนจับปืนนั้น นั่นหมายความว่าจะต้องมีคนตาย ทุกครั้งที่มีคนมาทำร้ายไอร่า พี่อยากเป็นมือปืน กล้องไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้
ทุกครั้งที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกครั้ง
อันนี้มันมีแค่บทเอาท่าเลยไหม
นี่ไงทำท่าอยู่
อ๋อ
ทุกครั้งที่มีคนทำร้ายไอร่า
อ่า
พี่อยากเป็นมือปืน
อ่าเก่งมากเก่งมากอ่ะแต่ว่าไม่ที่จะให้ทำไหมทำอันนี้ นี้อ่ะ
ทำไม
cover ค่ะ cover ตัวเองค่ะ
ซีนี้มีตลอดแต่ซีตะเกียตลก
เอออ๋อ
น่ารัก
เออ เออ
เฮ้ย
เอออย่านะนะพี่เมื่อกี้พี่ผลักเองแหละ
เทอ่ะ จริงเหรอผักอ่ะ จริงอ่ะไหนเอาไว้เผื่อมีคนผัก
เออเนี่ยตีมือไม่ดีเนี่ยอ่ะอยากอยากเห็น original หน่อยค่ะประโยคนั้นนะคะ ไอด้ารู้ไหมมา เหมือนละครเอาห้าเหมือนละครบอกบทไปก่อนอ่ะไปห้าสี่สามสองไป
ไอล่ารู้ไหม ว่าเมื่อไหร่ที่บริการจับปืนนั้นนั่นหมายความว่าจะมีคนรอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มือปืนจับปืนนั้น นั่นหมายความว่าจะมีคนตาย
เออเอาหัวโป๊กโป๊กจ้าอ่ะ
ฆ่าตัวตายดีกว่า
อ่ะ ดูไว้เลยนะคะ LenaMiu พวกคุณต้องเจออะไรแบบนี้นะคะพอ
อย่าลืมไปเล่นในใน
พอซีรีส์ on พวกคุณต้องเจออะไรแบบนี้นะ
เห็นแล้ว
ในรถ
คะ
ใช่เล่นไปเล่นได้นะ
ไม่เห็น หมิวเห็นแล้ว ตลกมาก
โอ๊ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีนในตำนานนะหรืออยากแสดงคะ
อยาก
ไม่เป็นไร
อยาก
อ่ะ ดูไว้นะคะ LenaMiu คุณต้องได้ทำอะไรพวกนี้ละค่ะหลังจากที่ซีรีส์คุณ on ไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องยกหน้าที่ให้กับLingOrmก่อน ฝากเชิญชวนทุกคนมาช่วยกันนะมาติดเทรนด์กันเนาะ X ต่างๆสำหรับ Only You The Series เพียงเธอตอนสุดท้ายตอนจบแล้วบทสรุปแล้ว มาเรียกว่ามาสร้าง Memory มาสร้างความทรงจำไปด้วยกันเนาะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ก็สำหรับเพียงเธอ อี พี สุดท้ายนะคะ มาร่วมสร้าง Memory สร้างความทรงจำไปด้วยกันค่ะ มาร่วมติดแฮชแท็กนะคะ แล้วก็เอ่อเทรนทวิตไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะช่วยเข้าไปช่วยเทรนด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะเพียงเธอ อี พี สุดท้ายค่ะ
ก็มาถึง อี พี สุดท้ายแล้วเดินทางมา ยาวนานมากก็คืนนี้อยากให้ทุกคนมาร่วมสร้างความทรงจำนะคะ มาเจอกันใน X ค่ะ เพียงเธอ อี พี สุดท้ายคืนนี้สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งทางช่องสาม
มาสร้างความทรงจำอีกหนึ่งบทไปด้วยกันเนาะปิดท้ายแบบสวยงามเนาะอยากจะให้มีแบบว่าประวัติศาสตร์อะไรขึ้นมาเป็นการแบบปิดท้ายเนาะในเมื่อเราเริ่มกันด้วยแบบว่าโอ้โหความแบบ เป็นอะไรที่ต้องแบบจดจำอ่ะเรามาปิดท้ายให้แบบน่าจดจำไปด้วยกันนะคะอ่ะและสองคนที่ฝากแล้วก็ต้องไปที่ LenaMiu ฝากเลยค่ะ สัปดาห์หน้าของเรา
ก็ ยังไงก็อาทิตย์หน้าค่ะก็เป็น อี พี แรกของรักสุดท้าย My Safe Zone ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยค่ะ
เย้ ก็อ๋อ อ๋อต่อโอเคก็จะ on air เอ้ยพูดถึงอะไรนะ
ได้ on air
อ๋ออุ้ย on air ทุกวันศุกร์ค่ะ เริ่มอาทิตย์หน้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเป็นต้นไปค่ะ วันศุกร์ทุกสองทุ่มครึ่งค่ะ ติดตามได้ทางช่อง สาม และแอปพลิเคชันสาม plus ค่ะ
เลิศเลยล่ะ
อ่ะ
เลิศเลยล่ะ
ก่อนจะจบไลฟ์นี้นะคะ จะจบแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียว ขอให้แต่ละคนทำท่าปิดท้ายไลฟ์หน่อย เริ่มด้วยท่า spoil เพียงเธอตอนจบ คิดว่าจะทำท่าอะไรคะ
หมายถึงตอนจบเหรอ
ตอนจบวันเนี้ยเออจับตาเหรอจับตาอย่างนี้จับตาจับตาจับตามองนี่ไงทุกคนที่ชิดกันนิดนึง
บริการ
จับตาจับจับจับตา
ถ้าเสร็จไหม
จับตาดูอ๋อแล้วแต่ดิ จับตาไงจับตาดู อันนี้คือตอนจบตอนจบ
ตอนจบเหรอ
อืมตอนจบปวดหัวปวดเทศเหรอ ปวดเทศ
ปวดเทศเหรอ เอ่อ
เครียด
อ๋อเครียดเส้นเส้นเส้นขึ้น โอ้ยอิ่มใจนี่อิ่มใจเหรออิ่มใจก็รู้ก็รู้แต่หนูต้องตาอิ่มใจ รักมือปืนเหรอ
ความรักของบอดี้การ์ด
อ๋อเนี่ยเนี่ยเออเอาสิ
ความรักของความรักของบอดี้การ์ด
เออคนไทยจินตนาการสูงอ่ะต่อไป ขอท่าส่งไม้ต่อเพียงเธอรักสุดท้ายหน่อยค่ะ เออ
ชักเยอะ
เออนี่ชักเยอะ
คือยักษ์เลย
รับสิหนูต้องรับหนู
อ๋อ
เออรับเออเดี๋ยวเจ๊ช่วยจับไม้หน่อย
เดี๋ยวเจ๊ช่วยกันจับไหม
ลิงส่งไปแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นท่าไปถ่ายรูป
เออ หนูเหมือนกวดน้ำเลยนะลูก
อ่ะแล้วมีแล้วมี
เออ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 ดูกลมเกลียวดี จับมือก็ได้อ่ะลองจับมือจับมือจับมือต่อต่อกันนี้
นี่ไงส่งกำลังใจไง
อย่างนี้ดีกว่า พวกเรา
ได้เหรอได้ไหมอ่ะได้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 
ไม่ไม่พี่ได้ต้องอย่างนี้ต้องมืออย่างนี้
ไม่อย่างเงี้ย
อันนี้ประชุมผู้นำหรือเปล่าคะ
เทนด้วย
ประชุมสุดยอดผู้นำนะคะเอออ่ะ
ตัวเองก็ได้ อาเซียนร่วมใจ
ไม่เป็นนี่คือประชุมสุดยอดผู้นำ Girl Love ของเมืองไทยนะคะเออเคลมไหมเคลมอ่ะ
พี่ได้ดูฝั่งนี้
ต่อไปถ้าส่งหัวใจให้แฟนๆขอทีละคู่
ฝั่งตัวเอง
ถ้าส่งหัวใจให้แฟนๆเอายังไงดี
อ่า
อย่างนี้ไหม
ทุกคนประชุมกันค่ะ
mini heart ท่า basic ติดแฟล
ขอคู่ก่อนขอขอเป็นทีละคู่อ่ะ
อ๋อ
กล้องนู้นค่ะกล้องไหนคะกล้องนี้นะคะ
มองให้ทั่วๆมองให้ทั่ว
อ้าวอย่าดีนะเอากล้องนี้
ๆมองมาทางนี้
เจ็บแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
โดนใช่ไหมดังป๊อกเลยตะกี้ฉันได้ยินอยู่
ดีดตัวเอง เอออ่ะต่อไปเป็นลีน่า-หมิวค่ะ ส่งหัวใจ
พวกเราเป็น
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เออใช่ต้องมีท่าเขา
หัวใจ หัวใจมีกล้ามมันคือแบบว่า
หัวใจมีกล้ามเพราะเนี่ยเขาได้ชื่อว่าอะไรรู้ไหม
เอาอีกแล้วพี่โจออสเตรเลีย
พี่โจออสเตรเลีย
เราก็เลยต้องเป็นหัวใจมีกล้าม
ของคนนั้นเป็นก้ามปู
เออ นี
กล้ามปู่ ใครก็ไม่รู้
อันนี้อะไร
น่ารัก
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้เขาเป็นจิงโจ้นะเขาเป็นก้ามปูนี่เป็นไก่เน่านี่เป็นอะไร
คิงคอง
อุ้ย น่ารักน่ารัก
โก เด้นโกเด้น
โกลเด้นบ็อกแบ็กบ็อกแบ็ก
golden พี่ลิงเคยไม่แต่เขาต้องเป็น golden เล่นกล้าม
อ๋อเอออย่างนั้นคือตอนแรก
อ่า อ่า
golden เล่นกล้าม
คิงคองก็คือแบบลิงลิงคองใช่ป่ะแล้วพี่หลิงเคยบอกว่าพี่หลิงเป็นลิง
อ่า อ่า
ก็แบบแล้วก็มีกล้ามด้วยอ่าก็สามารถเป็นได้
ใช่ ใช่
อืม
เป็นโกลเด้นเล่นกล้ามคุณรักไหมคะ
หลายเขาเรียกว่าอะไรอะหลายพัน
หลายฉายา
หลายพัน
เป็นหลายพัน
ผสมกัน
เป็นเป็นโกลเด้นด้วย
ผสมด้วย
เป็นชิวาว่า
เออ
ที่ว่าว่าไม่เป็น
มีคิงคองมีโกลเด้น
อ่า อ่า
มีอะไรอีก
มีซามอนมีเอ่อ
เขี้ยวกูดหลายพัน
หลายพันอืม
ใช่ไหม มีเขี้ยวกุดด้วยคนนี้
มีเทียบผุดด้วยแต่ทั้งหมดเป็นไงบ็อกแบ็ก
อืม
บอกไป
บ็อกแบ็กอ่ะและนี่ก็คือตอนจบของเพียงเธอ Only You The Series นะคะคืนนี้ต้องติดตามกันนะคะLingOrm นะคะและต่อกันด้วยอาทิตย์หน้า